ไปเราไปผจญภัยกัน ไปไหนกันไปไหนกัน ไปไหนกัน ไปแล้วไปแล้ว
ไปหมา
ไปไปอ้อมรอบบ้านสิอ้อมรอบบ้านสิบ้านนี้มีอะไรมั่ง นี่อะไรเนี่ย
โกปาโกปาตามมานี่
ไป ไปเลย
อันนี้โกปา
อืมโกปานี่ฉันละแม่เธอนี่ล่ะไป ไปเลยไปเลยเจเลนำไปเลย
แม่ดับเบิลยู
เราไปหาไดโนเสาร์กัน จะมีไหมแถวนี้ไดโนเสาร์อ่ะ ว้ายพายุกลัวไดโนเสาร์ อ่ะไปดูไปดู
ว้าว
มีไหมนั่นโอ้โหไดโนเสาร์เรดาร์เสียงดังมากเลย
ไหนพายุเสียงไดโนเสาร์สิ
โอ้โห ไปไปไป อันนี้กลัวแล้วอันนี้ตัวนี้ ตัวเล็ก ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไหนเจเลพาไปไหนมีไหมล่ะไดโนเสาร์เนี่ย
ไม่มีไดโนเสาร์มีแต่เสือแม่อุ้มดู
ไม่มีเลย ดูอะไร
อุ้มดูนี้
อ๋อเขาอยากดูอันนี้นะเครื่องซักผ้ายังซักอยู่นะ แต่อันนี้มองไม่เห็นนี่อ่ะ